สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ทารกที่ได้ดูดนมแม่ จะมีความสมบูรณ์พร้อมทั้งร่างกายและสติปัญญา เพราะนมแม่เป็นต้นกำเนิดพลังของเจ้าตัวน้อยครับ
น้ำนมเป็นอาหารชั้นยอดของทารก ซึ่งส่งผลต่อการเจริญเติบโตทั้งร่างกายและสติปัญญา คุณแม่ทุกคนคงอยากจะให้ทารกได้ดูดนมที่อุดมไปด้วยสารอาหาร ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และมีภูมิคุ้มกันโรคในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 3-5 วันแรกหลังคลอด คุณแม่จะมีน้ำนมเหลืองหรือคอลอสตรัม ที่อุดมไปด้วยสารภูมิคุ้มกันโรคให้กับลูกน้อยแรกเกิด ปกติน้ำนมจะถูกสร้างและผลิตจากเซลล์ที่อยู่ภายในกระเปาะเล็กๆของเนื้อเต้านม ซึ่งได้รับการหล่อเลี้ยงจากเส้นเลือดบริเวณหน้าอก น้ำนมที่ผลิตได้ทีละเล็กละน้อยจะถูกเก็บสะสมไว้ภายใน ขณะที่คุณแม่ให้นมลูก น้ำนมจะถูกขับออกมาจากกระเปาะผ่านไปตามท่อน้ำนมและไหลออกทางหัวนมให้ลูกได้ดื่ม สิ่งที่มีผลต่อปริมาณน้ำนมคือโปรแลคติน และจะหลั่งออกมาในปริมาณมากขณะตั้งครรภ์ และจะลดปริมาณลงทันทีหลังคลอด นอกจากนั้นยังมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งชื่อออกซิโตซิน เป็นตัวกระตุ้นให้กล้ามเนื้อรอบๆกระเปาะน้ำนมหดตัว เพื่อบีบน้ำนมออกมา ในน้ำนมแม่นั้นมีคุณประโยชน์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะไขมันที่ทารกจะนำไปพัฒนาสมองและระบบประสาทในช่วงขวบปีแรก และสิ่งสำคัญของการให้นมคือทั้งคุณแม่และลูกน้อยจะได้สัมผัสกันอย่างแนบชิด ก่อให้เกิดความรัก ความผูกพัน เป็นการกระตุ้นระบบประสาทของทารกได้ดีที่สุด และยังทำให้ทารกมีพัฒนาการที่เร็วกว่าทารกที่ไม่ได้รับการกระตุ้น นอกจากนั้นยังช่วยให้คุณแม่กลับมามีรูปร่างสู่สภาพเดิมได้เร็วขึ้น ทั้งนี้เนื่องจากมีการใช้ไขมันที่สะสมในระหว่างการตั้งครรภ์เพื่อนำมาผลิตเป็นน้ำนมให้กับลูกน้อยครับ
คุณแม่ที่มีความกังวลว่าจะมีน้ำนมไม่มากพอ ควรบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่ช่วยในการสร้างน้ำนม ติดตามได้ในช่วงรักสุขภาพนะครับ
การรับประทานอาหารของคุณแม่เช่นแกงเลียงยำหัวปลีใบกระเพราใบกุ้ยช่ายจะช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างน้ำนมได้ค่ะ
ติดต่อรายการพบหมอศิริราช สายงานสื่อสารองค์กร บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ตู้ปน123ปนฝไทยประกันชีวิต กรุงเทพ10326